ตอนนี้นะครับเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับกำลังจะสายแล้วนะครับเรากำลังจะไปทำบุญวันเกิดกันนะครับที่บ้านนะครับมี คุณพ่อคุณแม่ รออยู่นะครับวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบสามสิบสี่ปีของผมนะครับเดี๋ยววันนี้จะติดตามกันไปทั้งวันเลยนะครับว่าในวันนี้ผมทำอะไรยังไงบ้างนะครับในวันเกิดของตัวเองนะครับแล้วก็จะมีความสุขขนาดไหนวันนี้เจ้าหญิงแห่งวงการมวยก็อยู่ข้างๆผมด้วยนะครับ เอ เค เอ เอ
สวัสดีค่ะ มี เอ เค เอ ให้ตัวเองนะว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการมวย
เอ เคเอ
เมื่อวานดูมวยกันแล้ว เอ๊ะทำไม เขาเรียกชื่อเสี่ยโบ๊ทบนเวทีก็เลยแบบว่า
อ่า
อ้าวทำไมเขาไม่เรียกชื่อหนูบ้างก็เลยแบบอยากอยากมีชื่อของตัวเอง
อ่า
แล้วก็แบบเอ๊ะเอาชื่ออะไรดีนะ แล้วพอเสี่ยโบ๊ทบอกว่าจะโทรเข้าไปในรายการเลยค่ะเฮ้ยอย่าโทรอย่าโทรเขาเขิน นะ
นะครับ เอ เค เอ เจ้าหญิงในวงการมวยก็ต้องอยู่เคียงคู่กับเจ้าชายตลอดไปครับผม
ถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอ ให้เธอรักฉัน ให้เธอคู่ฉันตลอดไป
โคตรเท่เลยคิดยังไงวะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เด็กเขินเขาพี่อย่าไปพูดเชียวนะ
พูดว่าอะไร
พูดเจ้าหญิงแห่งวงการมงวงการมวยอ่ะ
อ้าวนี่เราโปรโมทแล้วนะ เออเราเป็น เอ เค เอ เจ้าหญิงแห่งวงการมวย
งงมาก วันนี้เข้าวัดแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกเย็นสดชื่นมากเลยครับ
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนครับเพราะว่าเข้าวัดบ่อยเป็นคนชอบทำบุญครับ
เฮ้ย
จริงๆหน้าตาอาจจะไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่จริงๆเป็นคนชอบทำบุญธรรมะธรรมโมนะเนี่ย
อ่า
ครับผม ก็ดีแล้วครับถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับไปปล่อยปลาปล่อยปลาเสร็จแล้วก็หมดภารกิจแล้ว
มีปลาอะไรบ้าง
ปลาช่อนปลาช่อนปลากาย
อ่ะ
ปลาหมอ
หอย
หอยขม
กบ
ปลาไหลเอาให้หมดฟาร์มไปเลยวันนี้
แม่พูดอะไรหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะลูกสุขภาพแข็งแรงนะวันนี้วันดีนะลูกนะ วันดีนะลูกของแม่
รอเซอร์ไพรส์อยู่ร้านหนึ่งรอเซอร์ไพรส์อยู่ร้านหนึ่งที่บ้าน
อ่าแม่ซ่อนเงินไว้รอเซอร์ไพรส์เหรอะคะ
มีเงิน ถามไหมถามแก้เขิน
เราเป็น
เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์จ้ะจากคุณแม่ คลองเทเวศก็จะปล่อยได้เป็นบางชนิดอะไรนะที่เราปล่อยตรงนี้ไม่ได้
ครับผม ตะภาพตะภาพกับเต่าไม่ได้
อ่า
ตะภาพกับเต่าต้องไปปล่อยที่ที่วัด
มันไม่มีที่หินให้เขาเดินให้เขาหายใจ
ใช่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 
เขาจะว่ายน้ำเหนื่อยเกิน
ใช่แล้วเขาก็จะอยู่ไม่ได้สภาพแบบนี้นะครับ เนื่องในวันเกิดของผมปีนี้นะครับอายุครบ สามสิบสี่ ปีนะครับครั้งแรกและครั้งเดียวเลยครั้งแรกและครั้งเดียวเลยก็ว่าได้ <laughs> ก็คือตอนที่บวชเรียนนะครับเมื่อตอนอายุ ยี่สิบ นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับจะมา กราบล้างเท้านะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ สามสิบสี่เขินๆนิดหน่อย กราบแล้วก็ให้พรลูกนะครับ อืม
ขอให้ โบ๊ทมีความสุขโชคดีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ครับ ครับ ครับ
ขอให้แต่อยู่ในสังคมที่ ทุกคนให้ความให้ความเชื่อถือ
ครับ
นะแล้วก็ขอให้มีความสุขเจริญเจริญ
ครับครับสาธุครับ
แม่ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
อ่า
ประสบความสำเร็จปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย
อืม
ร่ำรวยร่ำรวย
อืม เสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เขินไหม ฮะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday to you.
หวังว่าอนาคตคงจะเจริญใน ธุรกิจการงานที่ต้องทำให้ให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อ Petchyindee เออ Petchyindee คืออมตะ ที่มาแล้วห้าสิบกว่าปีก็ขอให้โบ๊ทมีสุขภาพแข็งแรง คิดอะไรก็ขอให้สมความความปรารถนาทุกประการ
อ่าคุณเล็กคุณเล็กอ่ะคุณเล็กหน่อยนะ เอาเป็นว่าเอาเอาร้องเพลงเนี่ยร้องเพลง ร้องเพลงจีนให้ฟังหน่อยร้องเพลงจีนเลย เอาเอาพูดเลย
อ่าขอให้ลูกมีความสุขแล้วกันลูกนะ
อ่าแล้วไงอีก
แล้วก็มีหลานแม่นะหลานแม่นะ
เขาก่อนเขายังฝังตะกรุดอยู่เลย มาจากคุณเบสและคุณออมนะครับ
อ่า
ยี่ห้อ
เดี๋ยว
บลูเบอรี่
เบอร์เบอรี่
นี่คือเสื้อจากป่องสายไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กางเกงน้องตูนน้องเบน
เยลลี่
น้องเยลลี่นะครับ ก่อนสุดท้ายก่อนสุดท้ายอมิตนะครับอมิตซื้อ
อุ้ย
น่าจะเป็นเข็มขัดนะเนี่ยเอาเป๋าตังเป๋าตังเป๋าตังครับเป๋าตังนะครับลุยส์ดองนะครับ
อะไรนะ
ลุยส์ดองนะครับผม ว้าว หลังจากที่โดนพาร์ทเก๊ไปนะครับตอนนี้จะได้พาร์ทจริงแล้วรอบนี้
รู้ได้ไงว่าจริง
ต้องมาเช็คก่อน
ห้างทองยินดีครับนี่คือหลักการ marketing ทุกคนจำไว้นะฮะ ห้างทองยินดีนี่เป็นชิ้นนี้เป็นของพี่หมู พี่ป๊อปแล้วก็คุณจีรชัยเบรนด้าพี่เก๋ พี่มิ้นและครอบครัวทุกๆคนหายมาเหลือคนละพัน หลวงปู่โต๊ะรุ่นมหาเสน่ห์ใช้แล้วเฮงใช้แล้วรวยครับผมหลักการตลาดของร้านนี้ก็คือเอามาแต่พระแล้วต้องไปเลี่ยมเอาเองนะครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันเกิดในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็เป็นเจ้าภาพที่ดีๆปีนี้ ไม่สนุกเลยนะครับ
ปีก็จะร้องเพลง
เงียบเงียบเงียบเหงาหน่อยแต่ก็ด้วยสถานการณ์นะครับก็ด้วยความ
ร้องเพลงร้องเพลงนะแต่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 
นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนกันแล้วหวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันทุกๆปีไปยันแก่ไปยันเฒ่านะครับ แล้วก็ไม่จะบอกว่าโตมาด้วยกันไม่ได้แล้วตอนนี้บอกว่าต้องแก่ไปด้วยกันแล้วต้องแก่ไปด้วยกันแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอให้โบ๊ทสุขภาพแข็งแรงครับ
อ่า
แล้วก็สมหวังทุกการที่ตั้งใจไว้
อ่า อ่า
สู้ๆ
แค่นี้
Petchyindee
Hey Boat, happy birthday. Thank you very much for having me. Love you and catch up with you soon then in Japan.
ขอให้พี่โบ๊ทมีสุขภาพแข็งแรงแต่งงานเร็วๆมีลูกเร็วๆที่คุณแม่อยากได้ แล้วขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะซื้อของขวัญให้เพื่อนหนูบ่อยๆนะ เพื่อนหนูชอบ
อายุวันโน สุขังพลังนะคะ
โอ้ตายแล้วธรรมะธรรมโมด้วย
รวยๆนะพี่มีลูกมาให้หนูเลี้ยงนะ จะได้เป็นแบบหนู
ไม่มีดีกว่า
น่ากลัวมาก
อายุเพิ่มขึ้นหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ขอให้ทำมาม่าเป็นสักทีนะคะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
แรงมาก
Happy birthday นะน้องโบ๊ทมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เลิกมีดราม่าทั่วไปกับคนทั่วไปได้แล้ว ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตและมีปัญญาในการแก้ปัญหา บ๊ายบาย
ก็เป็นวันเกิดของพี่โพสครบ สามสิบสี่ ปีถ้วนนะคะ ก็เป็นปีที่แบบโอ้ยเติบโตไปอีกหนึ่ง step พารู้สึกว่าปีนี้พี่โบ๊ทเขามีสติมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะว่าเขารับผิดชอบสิ่งต่างๆ รอบตัวเขาได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแบบการกระทำคำพูดความคิดพารู้สึกว่า คนนี้แหละ ใช่ คนที่พาจะต้องแบบอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตนะคะ อ่ะ ไว้ยศให้แฟนเสร็จแล้ว